เอนโดดีไม่พอ ลิเวอร์พูลร่างสองชื่อแดนกลางบราซิลยืนปักหลักระยะยาว สื่อยักษ์ใหญ่จากประเทศโปรตุเกสรายงานว่าลิเวอร์พูลได้วางให้บรูโน่ กิมาไลแดนกลางคนสำคัญของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายเสริมทัพในตลาดหน้าร้อนนี้ เรคคอร์ดระบุว่านิวคาสเซิลต้องการได้รับเข้ามาประมาณ หกสิบแปด ล้านปอนด์ประมาณ
ประมาณ
สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท เพื่อปรับสมดุลการเงินให้สอดคล้องกับกฎการเงิน Financial Fair Play ฉะนั้นทำให้พวกเขาอาจตอบรับข้อเสนอในตัวเลขระดับเดียวกันกับที่เขาต้องการ นอกเหนือจากกิมาไลแล้วจากประเทศอิตาลีรายงานว่าบอร์ดบริหารของหงส์แดงกำลังเดินหน้าล่าตัวดักลาส
สื่อ
ลุยส์แดนกลางผลงานแจ่มของแอสตันวิลล่าเข้ามาร่วมทีม โดยทัพสิงโตพยองต้องการค่าตัวของแข้งรายนี้ที่ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ลิเวอร์พูลยุคสล็อตสนปิดดิวดาวดังพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้ค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ หงส์แดงลิเวอร์พูลยุคอาร์เนอร์สล็อตตกเป็นข่าวหวนสนใจคว้าตัวดักลาส ลุยส์ดาวดังจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวเตะบราซิลวัย ยี่สิบหก ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับแอสตันวิลล่าพาทีมจบอันดับ
จน
สี่ เก็บได้ หกสิบแปด คะแนนสิทธิ์ไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
คว้า
สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ หลังลงสนาม ห้าสิบสาม นัด ยิง สิบ ประตู สิบ แอสซิสต์โดยค่าตัวของลุยส์อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรประมาณ
ประมาณ
สองจุดเจ็ด พันล้านบาทยังมีสัญญาเหลือกับสิงห์ผงาดจนถึงซัมเมอร์
หลัง
สองพันยี่สิบหกเจ้าตัวยังมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้นสังกัดเก่าของเจ้าตัวรวมถึงอาร์เซนอลอีกหนึ่งคู่แข่งแย่งแชมป์กับเรือใบสีฟ้า
โดย รวม
ข่าวดีและร้าย ลิเวอร์พูลประกาศปล่อย สิบ แข้งพ้นทีม พร้อมเก็บกำลังสำคัญไว้ใช้ ลิเวอร์พูลประกาศผ่านเว็บไซต์ของสโมสรอย่างเป็นทางการว่า พวกเขาได้ทำการปล่อยนักเตะออกจากสโมสรทั้งหมด สิบ ราย หลังพวกเขาเหล่านั้นหมดสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อย โดยในสองจากสิบคนก็คือโจเอลมาติที่ได้รับการอำลาจากสาวกหงส์แดงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลณสนามแอนฟิลด์และเตียโกอาคันทาลาที่โบกมือลาทีมเช่นกัน
การ
หลังอยู่ช่วยสโมสรมาร่วมสี่ฤดูกาล ส่วนอีก แปด คนที่เหลือนั้น ประกอบไปด้วยอดัมลูอิส เมลคามูฟาลเอนดอฟ มาเตอุสมูเซียลอฟสกี นาธานกิปลิน ฟรานซิสกีมา ลูคูวิสัน ไนเอลออสบอน และคอดี้เพนนิงตัน ที่ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะจากศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ไม่ได้ไปต่อกับสโมสรทั้งนั้น
ที่
อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีนักเตะโบกมือลาสโมสรไปมากถึง สิบ รายลิเวอร์พูลก็ได้ประกาศข่าวดีไว้ด้วยว่า
แต่
พวกเขากำลังจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับอาเดียน นายด่านมือสามของทีม ให้อยู่กับสโมสรต่อไป Liverpool มองผู้รักษาประตูรายนี้เป็นมือสองคนใหม่ของทีม Liverpool กำลังมองหาผู้รักษาประตูมือสองคนใหม่เพื่อแทนที่คีวินเคลีเฮอร์มือเก่าทีมชาติไอร์แลนด์ที่ต้องการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของ Liverpool และริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการฟุตบอลเริ่มทำงานในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยหนึ่งในเป้าหมายเสริมทัพคือตำแหน่งผู้รักษาประตูมือสอง
พูล
ตามรายงานระบุว่า Liverpool กำลังจับตามองสถานการณ์ของเจมส์แทฟฟอร์ดผู้รักษาประตูเบอร์ลี่อย่างใกล้ชิดภายหลังจากการตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกที่น่าจะทำให้การย้ายมีความเป็นไปได้มากขึ้น
ทีม
โดย Liverpool พร้อมตอบรับความต้องการย้ายทีมของเคเลเฮอร์ที่ตอนนี้เซลติกแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกคือสโมสรที่ต้องการตัวไปแทนที่โจฮาร์ทที่ได้แขวนถุงมือไปแล้วและคาดว่าจะยื่นข้อเสนอ
ที่
สิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะเดียวกัน Liverpool ได้มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้รักษาประตูตัวสำรอง
อย่าง
อาเดียนที่ลงเฝ้าเสาไป ยี่สิบหก เกมนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่านายประตูวัย สามสิบเจ็ด ปีจะต่อสัญญาหรือไม่หลังจากไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่เกมเดียวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา โรเบอร์สันตอบสื่อหลังมีข่าวชิงหนี Liverpool ย้ายซบบาเยิร์น แอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายจอมบุกของ Liverpool สยบข่าวลือกับบาเยิร์นมิวนิกโดยยืนยันว่าเขาตั้งตารอร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหม่ของทีม
พูล
โดยโรเบอร์สันได้ตอบคำถามสื่อที่ถามว่าเขาได้มีการพูดคุยกับสล็อตแล้วหรือไม่โดยเขาได้ตอบว่าไม่ผมยังไม่ได้คุยกับเขาเลยผมคิดว่าเขาจะปล่อยให้เรามุ่งความสนใจไปที่ศึกยูโร ผมคิดว่าเขาทำแบบนั้นกับนักเตะทุกคนแล้วแต่ใช่แล้วความท้าทายใหม่ที่น่าตื่นเต้นแน่นอนว่ายุคเก่าค่อนข้างพิเศษและผมต้องขอบคุณผู้จัดการทีมคนนั้นมากแต่ชัดเจนว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นกับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เข้ามาแนวคิดใหม่เสียงใหม่และผมตื่นเต้นจริงๆกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ฟังนะมันจะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นเข้ามาดังนั้นผมเลยไม่ได้คิดกับมันมากนักและแน่นอนว่าผมจะพยายามและปิดสวิตช์ทั้งร่างกายและจิตใจเหมือนที่ผมพยายามทำมาโดยตลอดเมื่อถึงช่วงปีซีซั่นเราจะโฟกัสไปที่ยุคใหม่ของ
ตลอด
Liverpool อย่างเต็มที่และพยายามออกสตาร์ทที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ช่วยทุกวิถีทางเท่าที่เป็นไปได้และทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จสำหรับเขาเช่นกันแอนดรูว์ โรเบอร์สันกล่าว แฟนหงส์ว่าไง ลือลิเวอร์พูลจ้องสอยโอลิเซ่สานงานต่อจากซาลา โดยหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปได้โบกมือลาทัพหงส์แดงอย่างเป็นทางการ หลังจากจบซีซั่นที่ผ่านมา
หลัง
นั่นทำให้มีข่าวว่านักเตะบางรายก็พร้อมย้ายหนีออกจากทีมเช่นกัน หนึ่งในนั้นคือซาลาจนถึงตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่เร็วๆนี้
ที่
ทั้งที่สัญญาเดิมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อีกทั้งตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาชาวอียิปต์มีข่าวพัวพันกับทีมจากซาอุดิโปรลีกที่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตในการคว้าตัวเขาไปร่วมทีม
ปีก
ทำให้ล่าสุดสื่อชื่อดังรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังตามหาตัวแทนระยะยาวของซาลาห์และคาดว่าจะมีการคว้าตัวมาร่วมทีมในเร็วๆนี้ โดยชื่อของโอลิเซ่คือหนึ่งในตัวเลือก ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีทำผลงานในซีซั่นก่อนกับคริสตัลพาเลซได้อย่างน่าประทับใจ หลังทำไป สิบ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ แต่หนึ่งสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นกังวล นั่นก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บของโอลิเซ่ที่ถือว่าโดนเล่นงานมาตลอดทั้งซีซั่น เห็นได้จากการที่เจ้าตัวได้ลงเล่นไปเพียงแค่ สิบเก้า เกมเท่านั้น